ข้าวพันก้อน ข้าวพันก้อน นาคทางใดแน่ มีผู้ใดเป็นมัทรียัง มีผู้ใดเป็นมัทรี พุ้นบ่ อ๋อ มัทรี โอ้ เออ สาธุ สาธุ สุกยัง
เกือบแล้วมั้ง
มื้อแรกนี่แหละ
นี่แหละ เพิ่นนี่มา ย่างตักของมา
เดี๋ยวรอพระใหม่ก่อน รอพระใหม่ อย่าเพิ่งฉัน มันในมหาสมุทรเนี่ย มันไปอยู่อาศัยในน้ำเนี่ย เดี๋ยวเอารูปมาให้เบิ่ง มีพระอุปคุต เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ บ่แม่นงอก บ่แม่นงอก อันนี้ดั้งเดิม อันนี้ดั้งเดิมเลย บ่เห็นว่าเวลามีพิธีใหญ่ๆ เขาสิเฮ็ดศาลไว้จังซี่นะ เวลาที่ฝังลูกนิมิตก็มีศาลอุปคุต ยกพระศรีวลีจังซี่แหละ พระศรีวลี พระอุปคุตนี่เป็นพระที่มีลาภคือ
ขอไปเชิญความขอเป็นขอขอ ดอกคำก่อนในมันคอง พันพระเมืองขาถึงทอง มาเป็นขอนอบอนเมียงบักสารสา เสี ยังอืดแล้วละนอนเนี่ย ดี หนู โอ้ย หนู โอ้ย เด้อ จำได้บ่ จื่อได้บ่ พ่อใหญ่พราหมณ์
จื่อได้แล้ว จื่อได้แล้ว
ตัวที่เท่าใด มีชื่อว่าจังใด
ตัวที่ 8 เราดังคาบแก้ว ตัวประเสริฐงานิล บักนี่ล่ะผู้ขายได้ตัวอามาครับ บักสิขี่เมื่อ
นี่เอามาจังใด
เนี่ย
คันว่าอยากได้ก็บ่ว่าหยังดอก ตัวที่ 8 ก็ฮู้อยู่กับตัวเท่าขี่นี่แหละ ปัจจยนาคนาคีน
ตัวนี้บ่
ตัวขี่อยู่นี่แล้ว
พอดี ลง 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 ลง
เดี๋ยวสิลงจังใดพ่อใหญ่พราหมณ์
บ่ลงจะเสียขี่เมื่อหั่นน่ะ
ขี่ก็จังค่อยขี่ เอาก็จังค่อยเอา เพียงแต่ว่าอยากได้ บ่ทันเชื่อว่าจากไผ สิมาตั๋วบ่ว่าบ้านเมืองแห้งบ้านเมืองแล้ง คือบ่เว้าเบิ่งว่ามันแล้งจังใด มันแห้งจังใด
โอ้ย มันแห้งมันแล้ง บ่เห็นน่ะบ่ขายยังสุด
แม่นหยังล่ะพ่อใหญ่
โอ้ย ฟังเสียงเว้าคือดังมาเสียงอุ้ม เจ้าผู้จบจังเจ้า ผู้งามจังเจ้า ไปนอนสวมบักฮาใดนอนางเอ้ย ลองลาอมิตตา
ไม่อยากอีกแล้ว พ่อใหญ่มาทำดีทำไร
พอตกลงกับพี่พราหมณ์แล้วน้องลา
พ่อพราหมณ์เลย
จ้า
เจ้าผู้สี่ขาตั้งหูยาวหางขอด สิไปรอดพุ่มไม้หากินขี้อีห่าใดเนาะพ่อใหญ่
เอาเงินมาเสี่ยว
ยังละเสี่ยว
ลูกสาวโตมาเป็นหมาเว้ย
หมาจังไหน
เจ้าผู้ผมปกหน้าผมยาวลากแอกนอง สิไปนอนห้องตีนสู่บังคับได้กับหมากะฮักกันแล้ว
แม่นนะสั่นบ่เสี่ยว
แม่น
กินยา
เอาละเจ้าผู้สี่ขาตั้ง หูยาวหางขอด สิไปรอดพุ่มไม้หากี่หาไดหามึง
เออ มันว่าจังซี่ละ
เออ
แต่ว่าเฮาว่ามันบ่ได้ว่าจังซี่
ว่าจังไดเนี่ย
มันว่าเจ้าผู้ผมปกหน้า
เออ
ผมยาวลากแอกนอง สิไปนอนหัวห้องตีนสิงอีห่าใดมาสิกว่า
ไปนะเมืองเอียงเอียงไปมา นออยู่สู่มือ มาคือของอยู่วังคอ ตกลงแล้วใช่ไหม
ยังบ่ทันเลิก
ห่วย มาทำอย่างอีก
อารักษ์ศรีสะเกษก่อน
ห่วย ศรีสะเกษ
มีบ่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษก็มี อุบลก็มี
อุบลมาจังได
อุบลเอิ้นหาฟ้า
เอิ้นแบบใดเอิ้นหาฟ้า
โอ้ยละฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องหลาย สิตายมาเอิ้นหาแม่แต่ละคน แล้ว
อุบลโลดบ่
มันก็แล้วมาที่
เอากะสิเกียรติเบิ่งเลาะอุบล
เกตจะฟังแต่มันลำมวน
เอาแต่ไหนจะมาลำบ่ม่วน
มันบอกกินกินไปไปแต่ใต้ผู้ใต้
เอาม่วนบ่ม่วนไก่เพิ่นตัดสินให้ไปหยัง
อันลำได้ตกลงแม่นบ่
เออ
ลำศรีสะเกษ แล้วพอแต่เปิดมันกังแจ่มสว่างสีแป้นแป้น นาฬิกาอยู่ในแขนมันตายแล้วบ่น้องมันตายแล้วบ่ น้อง แน่น้องสาวคำนางคำนางแนมลงไปเห็นแต่นาฬิกามัน
อ้าวแปะ ไปแล้วบ่ ไปเร็วจัง ก้อยเล็กก้อยใหญ่